กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่น map ไล่ล่าซอมบี้นะครับผมนะตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่า map นี้คืออะไรครับผมนะแต่ว่าเห็นมันเด้งมาหน้าแรกๆครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการอัปเดตมาครั้งที่3แล้วครับผมนะซึ่งเราก็เข้ามากันเลยครับผมนะว่าเกมมันเป็นยังไงครับผมนะ ดูแล้วมันก็น่าเล่นอยู่นะครับผมนะมีการหลบหลีกมีการตีเล็งเป้าหมายอะไรแบบนี้ด้วยครับผมนะแต่ว่าท่าทางผมก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าผมนี่ตีเลยครับผมนะตีไปหลบไปตีไปหลบไปอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นนะครับผมนี่ตีไปหลบไปเพราะว่าผมยังไม่รู้นะครับผมว่าถ้ามันกัดเราเนี่ยเราจะตายเลยไหมครับผมนะเอาแหละโอเคผมโดนกัดไปแล้วครับผมนะตอนนี้หลอดเลือดเราน่าจะเป็นสีเขียวตรงซ้ายมือล่างนะ เขาบอกว่าให้เรากำจัดอีก23คนนะครับผมนะเพื่อผ่านด่านอะไรประมาณนี้โอเค ก็มาอีก3คนนะผมนะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับผมนะว่าท่าทางมันกดตรงไหนครับผมเหมือนแบบ skill 1 skill 2เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเนาะตอนนี้ตีไปด้วยหนีไปด้วยตีไปด้วยหนีไปด้วยเพราะว่าเราเป็นการเล่นครั้งแรกนะครับผมนะ โอเคตอนนี้ก็เหลือประมาณ20กว่าตัวนะครับผมนะที่เราต้องไปเก็บ ก็น่าจะจากการซอมบี้แล้วก็เป็นการเปิดประตูไปเรื่อยๆครับผมนะน่าจะเป็นการผ่านด่านหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าที่รู้คือเราต้องตีไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผม โอเค เฮ้ยแต่ว่าผมก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันสามารถเปิดอะไรได้เปล่าสุดท้ายก็น่าจะเปิดอะไรไม่ได้ครับผมนะไอ้เขียวๆนี้น่าจะเป็นการฟื้น HP หรือเปล่าโอ้โห มาเป็นฝูงขโยงขนาดนี้ตีรอเลยครับผมนะนี่ตีรอเจ็บนะครับนี่ก็คือตอนเนี้ยยอมรับว่าผมยังไม่รู้เลยว่า skill มันอยู่ตรงไหนหรือว่ามันจะให้ตีเฉยๆอันนี้ก็ ไม่ค่อยทราบนะโอเคผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะผ่านด่านที่1นะใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวดูแล้วปุ่มผมน่าจะค้างอ๋อนี่ไงครับผมนะนี่คือ skill ที่กดนะผมนะ เป็นแบบนี้นี่เองเอาละก็บู๊ไปเลยครับผมนะแต่ว่า cooldown น่าจะนานนะครับผมนะโอ้มีตัวเดียวได้ ดูแล้วเขาให้เรา <coughs> กำจัดประมาณ41คนนะผม41ตัวนะครับผมนะแล้วก็น่าจะไหวอยู่ครับผมนะถ้าหาตีแล้วมันมีที่ HP แบบฟื้นฟู HP เรื่อยๆก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมนะโอเคตอนนี้ก็เหลือประมาณ31คนนะครับผมนะการผ่านด่านน่าจะ ยากอยู่มั้งแต่ว่าที่รู้คือปุ่มมันค้างครับผมนะเล่นไปเล่นมาแล้วมันก็ตีเองอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับผมนะโอ้โห มาเยอะขนาดนี้ก็ต้องเจอท่าพายุซะหน่อยครับผมนะคือ skill 2อ่ะมันกะยากครับผมนะเพราะว่า skill 2มันคือกระโดดแล้วก็ พุ่งไปทุบพื้นอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าโอเคตอนนี้ก็เหลือประมาณ 21 คนไอ้21 ตัว โอ้โห มาเป็นฝูงขนาดนี้ถอยหลังก็ผมเนี่ยผมกด skill 2ไปปึ้ง โดนแค่2คนเองครับผมนะ ซึ่งมันเล็งยากมากๆแต่ผมก็ตีอากาศรอผมนะ ให้มันมาทีเดียวเลย โอเค ผมได้แล้วผมนะ skill ตอนนี้เหลือประมาณ10กว่านะผมนะแล้วมันก็โอ้โหเป็นฝูงขโยงขนาดนี้กระโดดกระโดดครับผมนะ เพื่อรอให้มันออกแล้วก็กด skill พายุไปครับผม เอาละตอนนี้เหลือกี่คนนะผมคนเดียวเหรอเห็นไหมว่า skill 2แบบมันเล็งยากมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงด่าน1/3แล้วนะครับผมนะ ก็ย้อนกลับหลังก็ไม่ได้ด้วยต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวสินะ แล้วก็ skill น่าจะ cooldown อยู่ผม skill ที่แนะนำคือ skill 1กับ skill 3แล้วผมนะ skill 2ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับผม เพราะว่า skill 2นี่เอาไว้สำหรับการโจมตีไกลหรือตัวที่หนีเช่นนั่นนะครับผมนะพ่อครัวที่วิ่งหนีนั่นนะครับผมกด skill 3ไปหมุนทีเดียวก็ตุยแล้วฮะแล้ว skill 2ก็เหมือน ทำจังหวะทั้ง3ครั้งครับผมนะ ซึ่งมันก็แรงนะครับผมนะ skill 1กับ skill 3นี่แรงมากเลยครับผมนะ skill 2มันก็แรงนะครับแต่ว่าการจังหวะได้ค่อนข้างที่จะยากมากนะ ถ้าจะเอามาใช้แนะนำว่า เอาไว้หนีดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับผมนี่ตีโอเค ตอนนี้เหลืออีกประมาณคนนึงนะครับผมนะต้องกำจัดอีกประมาณ8ตัวนะครับผมนะหรือ8คนนั่นเองขอเรียกคนดีกว่าผมนะเรียก8ตัวมันรู้สึกไงก็ไม่รู้นะโอเค ตอนนี้ซอมบี้มา อันนี้น่าจะเป็นฝูงสุดท้ายแล้วนะผมเอ้ยเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ กด skill 3ไปหมุนหมุนผ่านด่านไปที่เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็มาอยู่ด่านที่2/1ครับผมนะ แต่ว่าดูแล้ว skill ค้างแล้วครับผมนะ ผมก็ต้องคอยกดตีครับผมนะ ให้มันหายค้างอะไรประมาณนี้ครับผมนะ โอเค ซึ่งมันเป็นค่อนข้างที่จะบ่อยนะ ถามว่า bug ไหม ไม่แน่ใจครับผมนะ แต่ว่าการที่มันเป็นแบบนี้เราก็แค่กดตีครับผมนะ ถ้าหากมัน bug ตรงไหนเราก็แค่ทำตรงนั้นนะผมนะดีพายุไปทีเดียวครับผมนะ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ18คนนะผมนะที่เราต้องกำจัดเนาะ ก็เลยบุกไปเลยครับผมนะอู้ถ้าหากเราเจอถังดับเพลิง โดนแล้วผม ถ้าหากเราเจอถังดับเพลิงแบบนี้เราควรหนีนะผมนะ เพราะว่ามันโจมตีแรงนะครับผมนะสาเหตุก็คือมันระเบิดตัวเองนั่นแหละครับผมนะแล้ว damage แรงมาก ถ้าโดนไปประมาณ 4-5 คนแบบพร้อมๆกันนี่เรามีสิทธิ์ที่จะตุยได้เลยนะครับผมอ้าวเราเจออ้วกครับผมนะซอมบี้อ้วก ซอมบี้อ้วกนี่ก็ค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญอยู่นะครับผมนะ เพราะว่าอะไรครับผมนะง่ายทีเดียวครับผมคือเขาอ้วกปุ๊บแล้วเราติดพิษนั่นเองครับผมแล้วเดือดเราก็ลดเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ซึ่งมันน่ารำคาญจริง ตอนนี้ก็ เฮ้ยอะไรอ่ะเขาให้แตะครับผมนะไปดูซิมันคืออะไรนี่โคตรเท่ครับผมนะ นี่ เดี๋ยวรอให้มีเงินได้เยอะๆก่อนครับผมนะผมจะซื้ออาวุธใหม่ครับผมนะดูซิว่ามันจะเท่ขนาดไหนนี่ทุบไปทุบพื้นนี่ไหมครับผมนะ skill 2ผมทุบใครไม่รู้ครับผมทุบพื้นโอเคตอนนี้อยู่2/2แล้วเอาแหละ น่าจะเจอบอสหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะผ่านด่านหรือเปล่าโอเคตอนนี้ก็เหลือประมาณ31คนนะครับผมนะนี่ผมเจอทีระเบิดนะผมหนีเดียวเพราะว่าตัวมันรำคาญเนาะก็เลยวิ่งมาแบบเปิดให้หมดเลยครับผมนะเดี๋ยวเราค่อยมาหมุนทีเดียวนี่โอเคตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ 3-4 คนนะครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวผมก็โคตรรำคาญไอตัวครัวเนี่ยแหละผมนะเพราะว่ามันตีไกลเนาะแล้วผมตีใครวะเนี่ยกด skill 2ไปพุ่งไปหาใครก็ไม่รู้เหมือนกันตีตีตีแล้วตีไม่โดนด้วยโอเคตีห้องครัวโดนพอเราอยู่ใกล้มันมันจะวิ่งหนีครับผมนะแต่ว่า skill มันไกลแล้วก็แรงมากผมตีใครวะเนี่ย <laughs> ผมที่พยายามที่จะตีครับผมนะแต่ก็ตีไม่โดนสักทีนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมว่าตัวมันตีทะลุได้ด้วยโอ้โหโคตรโกงโอเคตอนนี้เหลือประมาณ15คนนะครับผมนะที่จะผ่านด่านตรงนี้เนาะโอเคก็น่าจะเหลือประตูสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมนะน่าจะมี2ประตูหรือเปล่าเอาละแล้วก็เปิดประตูไปเลยครับผมนะโอ้โหฝูงใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าน่าจะมีประตูที่สังเกตได้นี่ไงครับผมนะล่อไม้ให้หมดเลยครับผมนะเพราะว่าผมจะใช้ท่าพายุครับผมนะ skill 2หาใครก็ไม่รู้ครับผมนะแล้วก็ปึ้งปึ้งโอเค ตอนนี้น่าจะอยู่ด่าน2/3แล้วครับผมนะ ก็เลยตัดใจ มีเปิดประตูทุกบานเลยครับผมนะเขาบอกว่าให้เรากำจัดให้ได้38ตัวเพื่อผ่านด่านเนาะผมแม่งเปิดแม่งทุกด่านเลยครับผมนะ กะว่าที่จะแบบกด skill 1กด skill 2จบทีเดียวเลยครับผมนี่วิ่งพุ่งไปอย่างเดียวเลยครับผมนะการที่จะผ่านด่านให้ได้โอ้แต่ว่ามันเยอะมากเลยนะ หันไปก็มีแค่บางคนที่มานะครับผมนะ กด skill 2ตุ้ม โอ้ผมเจอ TNT แล้วโอ้ติดตรงนี้ติดตรงนี้ กระตุยครับผมนะโอ้ยตอนนี้ก็เป็นหวัดด้วย ตีธรรมดากันก่อนแล้วผมนะเพราะว่า skill cooldown ดูมันระเบิดดีครับขึ้นหลอดแล้วตอนนี้กด skill ไป เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมทะลุ map ได้เว้ยเฮ้ยถามว่า bug ไหมอันนี้ไม่แน่ใจครับผมนะแต่ว่าน่าจะโดน TNT มาหลายตัวครับผมนะก็เลยแบบลอยขึ้นฟ้าเพราะว่าผมโดน TNT แล้วผมก็กด skill 2นั่นเองครับผมนะก็เลยลอยมาเลยโอ้น่าตกใจจริงๆครับผมนะนี่ผมเจออ้วกพุ่งไปเลยครับผมนะแล้วก็เจอโอ้โหเจอพ่อครัวนี่ครับผมพ่อครัวช่างหอมหวานช่างหอมหวานมันชอบหนีครับผมนะต้องกด skill 2หาใครก็ไม่รู้แล้วก็วิ่งไปให้สุดนะผมนะเพราะว่าเก็บตัวที่เหลือก่อนเนาะ โอเคเหลือ11ตัวขอเก็บคนข้างหลังกันก่อนแล้วกันแล้วว่าตอนนี้เหลือหมออีกคนนึงไหม ซึ่งหมอดิ น่ารำคาญนะครับผมนะเพราะว่ามันชอบหนีอะไรประมาณนี้นะ กด skill ไปครับผมปึ้งปึ้งโอเคตอนนี้เหลือประมาณ6คนนะครับผมนะที่เราต้องคอยกำจัดเนาะถ้ากำจัดนี้ได้เราน่าจะผ่านด่านอีกด่านหนึ่งไปครับผมนะไปลุยเว้ยแค่อีกแค่6คนเองลุยครับผมนะตอนนี้ก็ มาครับผมนะมาออกกันตรงนี้กด skill พายุไปครับผมนะโอเคจบไปที่เรียบร้อยครับผมนะอ๋อตอนนี้น่าจะอยู่ด่านสุดท้ายแล้วมั้งครับผมนะด่านนี้น่าจะค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ เจอแวมไพร์ด้วยโอ้โหพุ่งมาขนาดนี้ก็น่ากลัวสิครับกด skill 1ไปแล้วโดน TNT โอ้จะตุยอยู่แล้วครับผมตอนนี้กดถอยหลังพวกปื้น skill 2หาใครก็ไม่รู้ผมนะกดพายุไปครับผมนะอู้พายุก็แรงเหมือนกันนะครับผมนะแวมไพร์ก็โจมตีแรงเหมือนกันนะครับผมนะไหนก็ TNT ผมรำคาญ TNT มากกว่าเขาเรียกว่า TNT ซะมากกว่านะเอาละใครที่ดูถึงตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่ามันจะสนุกไหมแต่ว่าอันนี้อัปเกรดไปที่เรียบร้อยดีโคตรหล่อผมนี่ดูท่าอัปเกรดดิครับ น่าภูมิใจจริงๆยังเหลือซอมบี้ประมาณ35ตัวนะครับผมนะที่เรากำจัดเนาะที่เราต้องกำจัดครับผมนะซึ่งดูแล้วน่าจะมีแต่ตัวโหดๆนั้นใน TNT ก็มาระเบิดใส่หน้าผมโอ้เกือบตุยครับผมนะเจอแวมไพร์อีกครับผมนะแล้วปุ่มมันก็ค้างอีกแล้วโอ้โห ผมตีมันชอบค้างไม่รู้เป็นไรครับผมนะ โอเค แวมไพร์มาขนาดนี้กด skill 1ไปครับผมนะโอ้โหหลบหลบอื้ออื้ออื้อระเบิดครับผมนะเกือบตุยครับผมนะวิ่งหนีไปก่อนนะผมนะไม่งั้นผมน่าจะไม่ไหวแน่นอนแล้วกด skill 2ไปตุ้มทุกใครก็ไม่รู้ก็เหมือนกันนะผมนะวิ่งหนีก่อนอีกครับผมนะแต่ว่าน่าจะไม่ไหวครับตอนนี้ก็ถอยหลังยาวๆเลยผมกด skill 3ไปครับผมนะหมุนปึ้งปึ้งโอเค skill นี้ใช้ได้ดีครับผมนะแต่ว่าโอ้ทั้งแวมไพร์ทั้งกลัวพุ่งชนตอนนี้เลือดเหลือประมาณ29ผมนะฝนก็ตก โฟกัสแบบการมุมมองก็ย่ำแย่อยู่แล้วต้องมาเจอลาบอสเดี๋ยวผมนะแต่ว่าอันนี้น่าจะไม่ใช่บอสนะครับผมนะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดได้ทั้งพุ่งได้ครับผมนะ damage ก็เยอะเลยแล้วมาเจอตัวที่น่ารำคาญที่สุดก็คือ TNT ที่ผมโคตรรำคาญเลยตอนนี้ก็ เหลือประมาณ21คนแล้วผมนะที่เราต้องกำจัดเนาะโอเคตอนนี้ด่าน3-3ก็โอเคตอนนี้เหลือ21คน เอาไงพุ่งขนาดนี้พุ่งนี่ครับผมนะเจอ TNT ไปผมก็ไม่ไหวแล้วครับผมนะนี่นอนอยู่กับพื้นเลยครับผมนะแล้วก็ตุ้มโอเคต้องพยายามที่จะหลบ TNT ให้ได้นะครับผมนะเจอแวมไพร์พุ่งไปพุ่งมาเลือดก็จะลดอยู่แล้วผมนะตอนนี้เหลือแค่ครึ่งหลอดครับผมนะคือเราต้องหนีแล้วสู้หนีแล้วสู้ได้ครับผมนะถ้าสู้เดี๋ยวเรามีโอกาสที่จะตุยสูงอะไรประมาณนี้ตอนนี้เหลือบันแวมไพร์อยู่2คนกด skill 2หนีไปครับผมนะมันก็ยังโอ้โหเลือดเหลือ7ครับตอนนี้จะไหวไหมเนาะเรามาลุ้นกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับผมนะเอาล่ะใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วสามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับผมนะเลือดเหลือ3คิดดู โอ้ my god จะไหวดิเราวิ่งไปเก็บเลือดกันก่อนนะผมนะตอนนี้เลือดฟื้นฟูมาอย่างน้อยก็เหลือ23แล้ววะเอาแหละมาถึงนี่แล้วครับผมนะเราก็ต้องไปหาวิทยุครับผมนะเพื่อเรียกกู้ภัยแล้วก็กำจัดซอมบี้5คนนะผมนะ น่าจะไม่ยากแล้วมั้งหลังจากนี้ก็ผมก็ไม่รู้แล้วครับผมนะก็น่าจะจบแค่นี้แล้วมั้งเข้าไปครับผมนะแต่ว่า มันอยู่ตรงไหนโอเคผมเห็นแล้วครับผมนะขาวๆตรงนั้นนะครับผมนะน่าจะให้เราเดินไปตรงนู้นนะผมเปิดตรงนี้กดค้างไว้เพื่อเรียกวิทยุเรียกวิทยุที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะแล้วเราต้องทำไงต่อต้องรอเหรอครับหรือยังไง เจ๊เจ๊มายังไม่มาครับผมนะแต่ว่าตอนนี้เป็นจุหอโอ้ชิบมังแล้วมาอีก3นาทีครับผมนะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อีก3นาทีก่อนฮอจะมาครับผมนะเหลือแค่43กับซอมบี้นับร้อยจะไหวไหมเนาะจะไหวไหมเนาะจากที่เราเป็นอะไรครับผมนะจากที่เราต้องไล่ล่าซอมบี้ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตจากซอมบี้ครับผมนะเจอ creeper โอ้ระเบิดอีกแล้วผมนะ เราเปลี่ยนชื่อคลิปได้ไหมครับผมนะจะไล่ล่าซอมบี้เป็นการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ ตายแน่นอนเลยครับผมนะกระโดดหนีเดียว มาเป็นฝูงขโยงขนาดนี้เลยเวลาอีก1 นาทีกว่าแล้วมาติดอะไรวะเนี่ย สวยแล้วครับผมนะวิ่งถอยหลังเพื่อตั้งหลักเนี่ยผมกด skill 2หนีไปครับผมนะแล้วมันก็หนีไม่ค่อยได้เท่าไหร่ skill 1กับ skill 3ก็ยัง cooldown โอเคได้แล้วผมนะเอ้ยเราได้เลือดครับผมนะกดตึ้งเอามาค้างตรงนี้ค้างนี่ตอนแรกผมคิดว่าหนีได้หนีไม่ได้นี่ skill 3ไปเลยครับผมนะพายุไปครับผมนะมันโอ้โอ้ เจอ TNT ไปหลายลูกเลยครับผมแล้วจุกดีครับกด skill 1ไปครับผมนะทุบไปครับผมนะเจอ TNT แล้ว ตายแน่ครับผมนะเฮ้ยเดี๋ยวเรายังฟื้นฟูได้ครับผมนะตัวนี้มันมีข้อดีก็คือเรากำจัดซอมบี้แล้วมันมีโอกาสที่จะฟื้นฟูเลือดเราได้ซึ่งอันนี้ก็ข้อดีเลยเหมือนกันเอ้ยเราเจอบอสแล้วตัวใหญ่มากเลยแต่ว่าแต่ว่ามันขัดจังหวะครับผมนะเอ้ยยัง ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ประมาณ40กว่าวิครับผมนะที่ฮอจะมาเว้ยก็พยายามที่จะเอาชีวิตรอดครับผมนะตอนนี้เลือดเต็มก็ถือว่าน่าจะมีโอกาสสูงที่จะ ขึ้นฮอได้ครับผมนะแต่ว่าเราพยายามที่จะหนีไปหนีมาครับผมนะ เอาแหละครับผมนะตอนนี้ก็ซีแซบไปซีแซบมาให้กดกลุ่มแล้วพายุไปครับผมโดนกัดอีกแล้วครับผมนะโอ้โหใครก็ไม่รู้กัดครับผมแต่ทำให้การมุมมองเราย่ำแย่มากเลยตอนนี้ต้อง หันซ้ายหันขวาผมนะกด skill 1ไปครับผมแล้วทุบไปอ๋อถ้าหากเรากด skill ตอนที่มันกัดนี่มันก็สามารถที่จะ รอบพ้นได้ผมนะคือเรารอบพ้นในการถูกกำจัดไม่ใช่ถูกการมองเห็นก็นี่ครับผมนะโดนกัดอีกแล้วผมนะการมองเห็นผมย่ำแย่อีกครั้งหนึ่งแล้ว skill เราก็ cooldown ด้วยครับผมนะถ้าหากเราตีธรรมดามันแทบไม่มีผลเลยนะเอาแหละเอาไงครับผมนะรอให้มันออกกันครับผมนะแล้วก็กด skill 3ครับผมนะล่อมาเรื่อยๆผมนะเฮ้ยเราเจอบอสด้วยแต่ว่าบอสนี่น่าจะฆ่ายากกันนะครับผมนะแต่ว่าฮอเรายังไม่มาหรอเนี่ยเฮ้ยมันสูงวิแล้วนะครับ เอาแหละ รออย่างเดียวผมนะตอนนี้ซอมบี้น่าจะไม่เกิดแล้วผมนะเพราะว่า ฮอเข้ามาแล้วครับผมนะแต่ว่าโดนทีไปแล้วบอสตีก็ค่อนข้างที่จะแรงด้วยเอาเลยตอนนี้รีบขึ้นฮอดีกว่าครับผมนะ การขึ้นฮอน่าจะจบภารกิจนะครับผมนะเอาเลยกดครับผมนะอ้าวผมกด น่าจะกดไม่ทันนะผมนะโดนซอมบี้ตบขนาดนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือเวลาโอ้5 4 3ประมาณ3วิครับผมนะเอาแหละจะทันไหมจะทันขึ้นฮอไหมโอเคไม่ทันขึ้นฮอครับผมนะจบไปที่เรียบร้อยครับผมนะสุดท้ายก็แพ้ครับผมนะถ้าหากใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะคลิปหน้าเป็นไงเราติดตามนะครับผมนะแต่ดูทรงแล้วภารกิจไม่สำเร็จครับผมนะสุดท้ายก็ตุยอยู่ดีครับผมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะคลิปหน้าเป็นไงเราติดตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ